แหลกนอกอัลติสท่านผู้ชม อันนี้คือ รุ่นธรรมดา
จะจะไม่มีหยัก
ไม่มีหยักไม่มีเขี้ยวอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีเขี้ยวคือเซนเซอร์ ยังก็ ยู บี เอส บ่
เอ เอ บี เอส
เอ บี เอส อ๋อแตกต่างกันตรงนี้ครับ อัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้องสวัสดีครับ พักเที่ยงพี่น้อง ติดเที่ยงลูกค้า เลยแวะมาหาอ้ายไส้เพิ่นเบิ่ง ซ่อมยังอีกเนาะ โอ้ยมีแต่แหลกพี่น้อง
นี่
ซ่อมบ่ครับนี่
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเลยบ่นี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเขาผสมแล้วคู่มือนี่ยุคคู่มือนี่เขาผสมแล้ว
โอ้แม่นบ่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวใดคืออันนี้นี่ถอดออกบ่นี่
เปลี่ยนหัวเข้านอก
อ๋อ
หัวเข้านอกอันติด มันดัง
ใช้ใช้เปลี่ยนตัวใด
นี่เปลี่ยนหัวนี่
อ๋อครับ อ๋อยังคือยังดำคีรีปะนั่น
จระบีเท่
โอ้
จระบีเน่า
เปลี่ยนแต่หัวน่ะบ่หรือหรือว่าล้างล้างออกเบิดบ่นี่
เปลี่ยนแต่หัว บ่อันนี้จระบีถึงจะใส่เพิ่ม
อ๋อ ว่ามันสิล้าง
หัวหัวในบ่เกี่ยวล่างดัง
อืมครับ
ห้ามล่าง
โอ้ขันคือจระบีมีแต่มีแต่เติมเข้าไป
ดังอะไรคือในหัวนอกหัวในห้ามล่าง
โอ้นี่บ่ ป้าตัว ป้าตัว
บ่ออกเฉย
ป้าตัว เอ้า ยังบ่ออกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หืมบอก
ป้าตัวพี่น้อง
ต้องใส่เครื่องทุนแรงแล้ว
ขนาดใส่ ใส่คอนซอก็ยังบ่ออกพี่น้องเอ้ย มันก็แน่นแท้บ่เฮ็ดเพื่อคนไขคนนั่นนี่บ่ แสดงว่าบ่เคยถอดจักเทื่อบ่ครับนี่
บ่รถไม่ไม่
อืม อันนี้คือว่าเปลี่ยนแหลกนะครับเปลี่ยนหัวใหม่ครับ
ไม่ใส่ เปลี่ยนหัวนอกหัวเราหัวเข้านอก
เปลี่ยนหัวนอกครับนี่นี่เปลี่ยนตัวนี้
เปลี่ยนหัวเข้านอก
ใช้นั่นการช่างครับ สวัสดีครับไอ้
ครับ
อยู่ร้านเพิ่นอยู่ซอยพญานาคครับถนนบรรทัดทองครับ <coughs> ใช้นานการช่าง เลี้ยวเข้ามาจักจักร้อยเมตร
ตอนแปดสิบเมตร
แปดสิบเมตรนึงบ่อ๋อครับ ซอยพญานาคครับถนนบรรทัดทองเลี้ยวมาประมาณแปดสิบเมตรครับพี่น้องร้านอยู่ขวามือครับ เพิ่นดังตัวครับซอยนี่เพราะว่าเพิ่นมีอยู่ร้านเดียว
เพิ่นได้ดังอยู่เดียวเนาะ
<laughs> ได้ดังผู้เดียว โอ้ ต้องใช้เครื่องทุนพี่น้องเพราะว่า มือบ่ออกคนว่า ใส่เครื่องทุนแรง
อ๋อ
เอ้า
ขายจะข้าวได้นี่
อิหยัง แบตเบิด
บ่
โอ้ทานเบิด
บ่แม่นมันต้องล่อหลอกล่อหลอก
โอ้ล้อหลอก ว่า ว่าเป็นรถยนต์ไหมครับพี่น้องล้อหลอบเพิ่นว่า มาไปมาแล้ว เครื่องมือก็ได้ล่อรอบพี่น้องเอ้ยว่ามันดีเซล
อืม
นะครับไลฟ์สดบ่
YouTube ครับ
โอ้
คลิป YouTube
ตรวจแกไม่ได้
มันคือเหลียวเห็นแต่ละอันกุญแจมัน
ของไหนครับ สี่สี่สาม
จำได้เบิดตัวนี้สั่งนี่ไหม เบอร์ใดเบอร์ใดนี่ โอ้สักใครซื้อผ้าเบรกมาเปลี่ยนเนาะเครื่องมือหลายปานนี้พี่น้อง <laughs> เบรกหน้าสิเบิดแล้วโอ้เนี่ย
พี่เพราะว่าเป็นถอดลูกถอดแค่นี้มันเขาผมต้อง mark ไว้อยู่แล้ว
เปลี่ยนหัวนอกเอาติดบ่นี่รถรถพี่บ่ครับนี่
อาทิตย์ครับผม
อ๋อครับ จักปีแล้วนี่
อันนี้ห้าปี
ครับ รถ
อาทิตย์ห้าปี
รถเจ้าของได้บ่ครับนี่
ครับผม
โอ้นี่ล่ะ
เสียแกะรถหลายคันเลยเสียแกะ
ต้องมา
เท่าแก่เท่าแก่
เฒ่าแก่มาเบิ่งเองครับพี่น้องเฒ่าแก่มาเฮ็ดเอง
ลุยไปไหนกันล่ะวันนี้
เฒ่าแก่ส่งมาให้เฒ่าแก่ เฮ็ดครับพี่น้อง
อ่า
เฒ่าแก่แท็กซี่
เนี่ย
ส่งมาให้เฒ่าแก่ลงกึ่ง
มีแต่เถ่าแก่เอาแล้วก็แก่ปุ๊บก็โดน
มีแต่เฒ่าแก่ครับพี่น้อง บ่มีลูกน้องเลยครับเดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันมีแต่เฒ่าแก่ทั้งนั้นครับ ใส่หยังอีกบาดนี้
เครื่องทุนแรง
อ๋อ เครื่องทุนแรง
เถ่าแก่ก็อยู่นี่น้องก็อยู่นี่เลยวันนี้
เฒ่าแก่อยู่นี่ลูกน้องอยู่นี่
ผู้ใหญ่พันลุง
เป็น <coughs> เคยหยังก็
เป็นเซ็ต เป็นเซ็ตทุกอย่าง
เป็นเฒ่าแก่กับลูกน้องอยู่คนเดียวกันบ่ครับ
เดี๋ยวทุนแรกก็ทุนแรกจากมือมันเอาตีนเอาอ่าเดี๋ยว
เออครับเครื่องทุนแรงเนาะ
ทุนแรก แรกก็มือได้บัดนี้
ต้องใช้เท้ายันว่าติ เบิ่งนำกันพี่น้อง
ที่ธรรมราช
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเอาสั่งเยี่ยมบ่ทันมาบ่
ส่งของส่งขวาง
โอ้ นครศรี
ลมบ่
หมู่บ้านแม่แท็กซี่อยู่หน้าหมู่บ้านเล่าวูบเล่าเป็นโรคหัวใจไหม ใครตัวเล่า เล่าปลอดภัยหรอวะเดี๋ยวเอาลูกให้เบิ่งดอก เหินฟุตบาทใส่กับเสาไฟฟ้าเนาะ โอ้รุนแรงอีหลีเนาะ
เอาอีนี้ตัวนี้
ไม่ เอาอีหลีเลยบ่ได้เอาเล่นเลย
เอาอีนี้ตัวนี้
ปาดพี่น้อง
หูโคตรเลย ปืนกระจุยกระจายเลย
ฉันบ่จังสี่บ่ออก
หาสิหาลูก
เอ้ไอ้ไอ้โรควูบนี่มันมันถือว่าเตือนก่อนเลยเนาะ
บ่บ่บุบบุบไปเลยซุมหมู่นี่มัน
ถ้าไม่รถกับแม่งยางแตกได้เลยเนาะ
มันสิ ระเบิดแล้วว่ามันแตก
ระเบิดได้เลยเนาะ
เอาลูกปืนมัน
นี่พี่ล็อกน้อยๆนี่
มันตก เท่านี้นะ
เฮ็ดเฮ็ดให้บ่ออก นี่แหละพี่ล็อกน้อยๆนี่เฮ็ดให้แน่น้
โอ ย
น้อยๆนี่เฮ็ดให้มีพิษมีภัย
เคลื่อนเส้นผมบังภูเขาอีหลีพี่น้อง
ถึงเขาบังผู้ผม
สิ่งเส้นเขาเส้นเขาบังผู้ผมเออ เส้นผมบังผู้ ใส่แล้วลูกปืนมาเนี่ยยาบ้านนี้ลูกปืนหาบ่เห็น คิด เฒ่าแก่แท็กซี่เห็นทุบของเพิ่นแล้วด้วย
พี่ของเฮ็ดห่างสิ
โอ้หนักอยู่จ้ะครับนี่บอกครับเนี่ยโอ้นี่นะครับ
แง่งกันมันเป็นยังไงตัวนี้มันดังตัวนี้บ่
นั่นละทั้งในมันนั่นละ
มันมันเป็นลูกปืน ลูกปืนเลี้ยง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 กันอยู่นี่แหละมันก็หมุน
เงินหกลูก
อืม
อืม
อืมอืมอืม
นี่ครับแค่ถอดสำนีก็ได้โอ้ครับครับ
ถอดเส้นก็ถอดยากอยู่เลย
หนัก อืม
เบิ่งเบิ่งคือไงเลย
เบิ่งคือไง ก็ก็เบิ่งว่ามันง่ายนี่ล่ะจังมาเบิ่งนี่ <laughs> น้องเฒ่าแก่ เบิ่งว่ามันง่ายเนี่ยน่ะกูโคบมันว่า แต่ถอดอีกครับพอแห้งเดี๋ยวนี้เนาะ ฮะฮะอีหยังอีกบาทเนี่ย
อ้าวที่ถอดมันอีกอยู่บ่
เอ บี เอส เนี่ย เอ บี เอส เอ บี เอส ต้องใส่ตัวนั้น
โอ้ เอาตัวนั้นบ่มีมาบ่
บ่ ต้องเอาเส้นเซอร์ตัวนี้ไปใส่ตัวใหม่ ตัวนี้ทีม
ฮะ
หามาซั่น
โอ้ยพี่น้อง
ทิมเลยครับว่าซั่น
เออถอดตั้งบักดวนเอาทิมเพิ่นวะ โอ้ยขอละเงิดเจ้าเด้
ถอดปากยางโดนเอาทิม ถอดปากยางโดนเอาทิมซะมา